ครับวันนี้ก็ผมจะมาแกะกล่องเป็นที่ยึดมือถือนะครับ ตัวใหม่อีกแล้วนะครับ อันรอบก่อนเพิ่งแกะใช้ไปหนึ่งก็ใส่ลงกรุงเทพไปเลยนะอันนั้น ยึดแฮนด์รถปุ๊บขี่ลงกรุงเทพเลย อันนั้นก็ใช้ดีนะตัวนั้น เดี๋ยวมาให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมเพิ่งเอายึด ตัวแฮนด์รถ MT09 แล้วก็ขี่ลงไปที่กรุงเทพนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมไปเบิกอะไหล่ที่ศูนย์ยามาฮ่าเกษตรนวมินทร์เนี่ย มันต้องได้ยึดกล้องเนาะ ผมก็เอาตัวนี้ไปยึดกับตัวบาร์ของรุ่นพี่นะ ยึดได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะตัวใหม่อีกอันนึงนะครับ ก็เผื่ออันนี้ไว้เป็นตัวใช้งานสำรองไปยึดกับรถอีกคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ยึดกับตัวแฮนด์09นะครับ มาแกะกันเลย นี่ของตัวนี้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายหรอกแต่ผมเห็นดีไซน์งานมันสวยดีนะครับ ก็เลยซื้อ สีมันออกเทาๆเนาะ ของ Insta ก็เป็นสีดำนะ น่าจะโรงงานเดียวกัน โทนสีของตัวยึดตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้ากับรถผมมากกว่านะ เข้ากับ09เนาะ ก็เลยเอาเป็นตัวนี้นะครับ Insta จะเป็นสีดำนะ มันจะแบบกลืนไปกับอะไรเกินนะครับ โอ้ ออกมาแล้วครับ นี่อู้ทำออกมาดีเลยนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจ โอ้โห งานอลูมิเนียมด้วยนะครับเนี่ย Super Clamp Mount นะครับ ชื่อของเขานะอันนี้ ก็ปกติถ้าเป็นของตัวนี้ ตัวนี้เป็นของเทเลซิน จะเป็นแขนออกมาแล้วก็เป็นหัวบอล2จุด ก็จะยาวหน่อยนะครับตัวนี้ แต่เนี้ยมันจะ หมุนได้360องศาตรงนี้ แล้วก็มันจะยึดกล้องตรงประมาณนี้นะครับ ครับก็ที่ผมเห็นส่วนมากในIG แล้วก็คลิปเรียวที่ว่าเขาขี่09แบบผมเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะที่ยึดแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นของ Insta นะตัวนั้นจะเป็นสีดำ แต่นี้จะเป็นสีแบบเป็นเทาๆเนาะสีเงิน ก็ดูเข้ากับรถผมมากกว่าเนาะอันนี้ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันต่อนะครับ นี่ให้ดูครับเนี่ยมันจะยึดประมาณนี้ เนี่ย หรือว่าจะยึดกับ crash bar นะครับ crash bar นี่ก็ได้ หรือว่า rack ท้ายอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมกล้อง360องศาเนี่ย ตัวนี้เป็น 1x3 นี่ตัดตรงนี้เหรอ แกะยากมากครับ เล็บเกือบฉีกเมื่อกี้ ปึ๊บ ออกมาแล้วครับ นี่ มันจะสวยจริงหน้ากล่อง โอ้ โห สัมผัสแบบเย็นๆนะครับ อลูมิเนียม ในกล่องก็จะมีตัว clamp mount ตัวนี้มาให้นะครับ ต้องเรียกว่า super clamp mount เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นตัว top ๆแล้ว โอ้โห หนักเอาเรื่องเลย หนักเอาเรื่องเลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ปลดไวหัวปลดไว แถมมาให้ในกล่อง หัวปลดไวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ขันน็อต เป็นด้ามนะครับเนี่ยเอาไว้ขัน นี่ โอ้โห เท่มาก ให้มันแน่นขึ้นนะครับอันนี้ เข้าใจทำนะเนี่ย มีตัวด้ามขันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ยึดกล้อง GoPro เนาะประมาณนี้ แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีหางของ1X X5 ใช่ไหม กับตัว 8 Pro 2 เนี่ยเขาก็จะทำเป็นที่ยึดแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น1/4เนาะรูน็อต ตัวนี้ก็เป็นน็อต1/4โอ้อลูมิเนียมเกือบทุกชิ้นเลยมั้งเนี่ย โอ้โห มีน้ำหนักพอสมควรนะครับอันนี้ โอเค อันนี้เห็นเขาว่าหมุนได้ด้วยนะครับ มันจะหมุนได้นี่ไง หมุนนี้ แล้วก็ งอซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ หมุนได้ 360 องศา จัดทรงกล้องเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวจะถอดตัวกล้องมาจากตัวนี้นะครับที่ยึด อันนี้ของเทเลซินเนาะ อันนี้ผมใส่กันสั่นด้วยนะครับ มันก็จะยาวหน่อย แล้วก็เอามาใส่กับตัวนี้ นี่เขา จะให้เราหมุนตรงนี้นะครับ ก็สีเข้ากันเลยนะครับ ทั้งตัวเคสแล้วก็ตัว ที่ยึดตัวกล้องเนาะ โอ้โห เนี่ย สวยมาก โอ้โห ตัวนี้ก็จะเอาไว้บีบแฮนด์นะครับ เป็น clamp เป็น clamp รัดประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งในรถนะครับ ที่แฮนด์รถเลย มาดูกัน ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งในตัวแฮนด์ เจ้า 09 นะ อันเนี้ย ตรงนี้มันจะพอดีเลยนะครับ ตรงนี้มันว่างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัว USB เป็นช่องชาร์จ USB ตรงเนี้ยขันน็อตยึดได้ แล้วก็ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ ก็จะทำให้ตรงกลางเนี่ยมันโล่งนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาหนีบนะครับ ดูแล้วสีแบบ texture มันคล้ายๆกับ พวกอะไหล่รถอะที่เป็นอลูมิเนียมอะไรประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณฝาครอบเครื่องเนาะคล้ายๆประมาณนั้นผมว่า ก็ให้ กางออกประมาณนี้นะครับ ขันออก แล้วก็ให้เอามา ใส่ประมาณนี้ พอใส่ปุ๊บนะครับ ก็ให้ขันน็อตตัวนี้ มาตามเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้จัดทรงให้ตรงแล้ว แล้วก็เช็คความเรียบร้อยข้างล่างนะครับ ขันล็อกเรียบร้อย ตัวตูดเนี่ยมันมีตัวรูน็อตตัวเมย์อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งกล้อง360 องศา ตัวนี้เป็น 1x4 นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ตรงกลางที่สุดแล้ว แล้วก็เวลาเลี้ยว ก็จะไม่ชนตัวกันสะบัดนะครับ ผมลองแล้ว ไม่เบียดกับตัวขากันสะบัดนะครับ เวลาเราเลี้ยวระยะแบบ ที่แคบอะไรเงี้ยครับ มันอันตรายเนาะ ก็ต้องเช็คให้มัน ไม่ให้โดนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู ตอนขี่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง มุมมอง แล้วก็ ตัวคลิปจากกล้องเนาะ ว่ามันจะตัดตัวขาอันนี้ออกมาได้ดีไหมนะครับ